สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของชูใจครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครอบครัวของเรานะคะก็ได้รับความเมตตาจากคุณปิติรัตน์นะคะท่านก็ฝากคะแนนนะคะมาให้ครอบครัวน้องชูใจ เพื่อที่จะได้ซื้อผลไม้ให้กับครอบครัวน้องชูใจได้ทานกันวันนี้นะคะวันนี้มีเมนูอะไรคะพ่อควาน
กล้วยคนละ2 หวี
กล้วยน้ำว้าเชือกละ2 หวีนะคะพ่อควานจะไปป้อนให้ใครก่อนคะ
ให้ทามี่ก่อนก็ได้
โอเคค่ะไปกันเลยน้องคุณ
ไปนี่นี่นี่ นี่มัน ถือเอาไปให้ทามี่
ไปเลยครับ
แทม
แม่แทมจ๋าอยู่ที่ พี่ขุนนะลูก ไปแล้วนะคะ1 หวี หวีที่2ไปแล้วค่ะ
นี่นะครับ
เรียบร้อยนะครับ
หวีต่อไปของคุณยายเต่าค่ะ หมดแล้วเดี๋ยวไปป้อนป้าดุยๆกันต่อนะคะ หนึ่งหวีนะคะสำหรับป้าดุยๆไปแล้วค่ะหนึ่งหวี หวีต่อไป ไม่รับ <laughs> เดี๋ยวรอให้ป้ากินก่อนแป๊บหนึ่ง เอาละค่ะหนึ่งหวี อิ่มอร่อย กันเลยนะคะค่ำคืนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณปิติรัตน์มากๆเลยค่ะที่เมตตามอบคะแนนนะคะในการป้อนผลไม้ให้กับครอบครัวน้องชูใจในวันนี้นะคะ หมดแล้วค่ะ2 หวีเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปป้อนให้น้องชูใจกันต่อนะคะ ไปกันเลย2 หวีสุดท้ายของเด็กชูจ้า ของเด็กชูต้องปอกเปลือกนะคะ
กินแล้ว
เอาละค่ะหวีที่2จะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็กินไปด้วยเล่นไปด้วยนะคะ ครอบครัวน้องชูใจนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณปิติรัตน์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่เมตตามอบคะแนนนะคะในการป้อนผลไม้มาให้ครอบครัวน้องชูใจในวันนี้นะคะขอให้ชีวิตของคุณปิติรัตน์และบุคคลนั้นเป็นที่รักนะคะมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมด มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงค่ะขอให้ทรัพย์ภายในและก็ทรัพย์ภายนอกนะคะ เพิ่มพูนเป็นทวีไม่มีพร่องนะคะ ขอบุญบารมีแห่ง ทานบารมีในครั้งนี้นะคะ ได้โปรด นำพาให้ชีวิตของคุณปิติรัตน์แล้วก็บุคคลอันเป็นที่รักนะคะ ประสบความสำเร็จทางด้านการงาน การเงินชีวิตครอบครัว แล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความมงคลนะคะ ตลอดไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวของน้องชูใจก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ